นิมิตหลอก มโนมยิทธิเทียมเป็นอย่างไร กสิณนั้นเริ่มฝึกจากการใช้จิตกำหนดภาพ จนกว่าภาพที่จิตกำหนดสร้างจะเกิด แล้วเกิดการเปิดตาทิพย์จริง ระหว่างก่อนเปิดตาทิพย์นั้น ภาพที่จิตสร้างอาจชัดเจนแจ่มใสราวกับเป็นภาพจริง จนอาจคิดว่าตาทิพย์ได้เปิดแล้ว ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดจริง ดังนั้น ภาพที่เห็นนั้นเรียกว่าเห็นจริงไม่ใช่ของจริง คือเป็นภาพที่เกิดจากจิตสร้างด้วยพลังจิต ด้วยใจที่มีฤทธิ์ ไม่ใช่ของจริงที่ตาทิพย์ไปเห็นมา นอกจากนี้แล้ว แม้ว่าตาทิพย์จะเปิดจริง ระหว่างที่ใช้ตาทิพย์ ก็มีนิมิตหลอนเกิดขึ้นได้เช่นกัน เช่น เพียงแค่คิดถึงปากกา ภาพปากกาก็ปรากฏแล้ว ตาทิพย์ที่เห็นนั้น กำลังเห็นสิ่งที่จิตสร้างขึ้นไม่ใช่ของที่มีอยู่จริง นอกจากนี้แล้ว แม้ว่าจิตไม่ได้สร้างขึ้น บางครั้งภาพต่างๆอาจปรากฏขึ้นมาเองได้ราวกับเป็นของจริง สิ่งเหล่านี้อาจเกิดจากนิมิตที่ผู้อื่นส่งมา เช่น เป็นนิมิตจากกระแสจิตของภาคมาร บทความฉบับนี้ขอเสนอหลักการแยกแยะนิมิตและของจริงดังนี้ ข้อสังเกตในการแยกแยะนิมิตและของจริง หนึ่ง หากตาทิพย์ยังไม่เปิด สิ่งที่เห็นทั้งหมดเป็นแค่นิมิตเท่านั้น ไม่ใช่ของจริง เมื่อตาทิพย์เปิดแล้วจะมีทั้งของจริงและนิมิตปนกัน จะต้องละจากนิมิตให้หมด ทำจิตให้ว่างเปล่าโปร่งใสไร้การปรุงแต่งเจือปนใดๆทั้งสิ้นก่อน จึงจะเห็นของจริงแท้ การสังเกตว่าตาทิพย์เปิดหรือยัง ให้ลองสังเกตว่าเคยเห็นแสงสว่างวาบมากๆจนเกือบจะแสบตาบ้างหรือไม่ แล้วจากนั้นก็รู้สึกเหมือนเห็นภาพชัด อาการแสงสว่างวาบมากๆจะเกิดเพราะตาทิพย์เปิดครั้งแรก แต่หากยังไม่มีอาการนี้ ก็ควรระวังสิ่งที่เห็นด้วยว่าเป็นเพียงแค่นิมิต ไม่ใช่ของจริง ตาทิพย์ยังไม่เปิด เช่นเดียวกับหูทิพย์ เมื่อเปิดครั้งแรกจะมีเสียงแหลมๆดังเข้ามาก่อน จากนั้นหูทิพย์จึงจะเปิดจริง หากหูทิพย์ยังไม่เปิดเสียงที่ได้ยินเป็นแค่เสียงหลอนเท่านั้น สอง เมื่อตาทิพย์เปิดแล้วต้องผ่านด่านมารทดสอบก่อน หมายถึง นิมิตภาคมารที่ส่งมาเรื่อยๆทำให้หลงคิดว่าเป็นความจริง แม้ว่าตาทิพย์จะเปิดแล้ว แต่ภาคมารก็สามารถส่งภาพนิมิตมาปกปิดความจริงให้เราหลงทางได้อีก ดังนั้นเมื่อเห็นภาพเทวดา ให้ลองสนทนากับท่านดู ถามท่านให้กระจ่าง แล้วกลับมาตรวจสอบตามคำหลักสอนของพระพุทธเจ้าอีกครั้งว่าตรงกันหรือไม่ ต้องตรวจสอบหลายมุม จนเกิดความแน่ใจว่าตรงจริง ในช่วงใช้ตาทิพย์ ให้ตัดความลังเลเคลือบแคลงสงสัยออกก่อน เรียกว่าไปเอาข้อมูลดิบมาเท่านั้น ไม่ต้องนึกคิดปรุงแต่งสงสัยอะไร แต่ให้ถามเอาข้อมูลให้กระจ่าง การถามนั้นไม่ใช่วิจิกิจฉา แต่เป็นวิปัสสนาญาณ เพื่อให้ได้ข้อมูลถึงแก่นธรรมนั่นเอง สาม ตรวจสอบกับญาติธรรมกันเอง เช่น ถอดกายทิพย์ไปหาญาติธรรม สนทนาข้อมูลบางอย่าง แล้วลองถามญาติธรรมทางเครื่องมือสื่อสารต่างๆ ว่าได้รับการสื่อสารจากเราจริงหรือไม่ วิธีนี้เหมาะสม เพราะตรวจสอบได้ง่าย เพราะญาติธรรมเป็นมนุษย์ที่มีชีวิตอยู่จริง สามารถบอกได้ว่าได้รับการสื่อสารจากเราจริงหรือไม่ ทั้งนี้พึงระวังอีกประการว่า บางครั้งการสื่อสารกับกายทิพย์ กายสังขารเนื้ออาจไม่ทราบก็ได้ คือเป็นความรู้สึกทางจิต เหมือนมีเทพเทวดามาดลใจ ก็จะรู้สึกแค่ลางสังหรณ์เท่านั้น ไม่อาจระบุได้แน่ชัดว่าได้รับการสื่อสารจริง ในกรณีนี้ควรสื่อสารกายเนื้อเขาโดยตรง จะสื่อสารได้ชัดเจนมากกว่ากายทิพย์ สี่ ฝึกสติปัฏฐานสี่แยกแยะจิตและใจออกจากกันก่อน จิตจะคุมกายทิพย์ แต่ใจจะมีความรู้สึกนึกคิดมาปะปน ทำให้ข้อมูลถูกบิดเบือนได้ หรือฝึกอรูปฌาน โดยเฉพาะฌานที่กำหนดความว่างเป็นอารมณ์ให้ชำนาญ เมื่อเริ่มจะดูด้วยตาทิพย์ หรือถอดกายทิพย์ ให้เข้าสมาธิทำจิตให้ว่างเปล่าจากความนึกคิดปรุงแต่งใดๆก่อน เมื่อจิตมีความพร้อมแล้ว ให้ลองถ่ายของต่างๆที่เก็บไว้ในกล่อง เมื่อถ่ายได้ถูกต้องแม่นยำแล้ว จึงถอดกายทิพย์ออกไป ก็จะได้ข้อมูลที่แม่นยำขึ้น ตัดภาพที่เกิดจากจิตของเรา นึกคิดปรุงแต่งเองออกไปให้ได้ส่วนหนึ่งก่อน ขออนุโมทนาบุญกับผู้ฟังทุกท่าน ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ตามวาระภูมิธรรมของแต่ละท่านเอง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ